สวัสดีค่ะมาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงครึ่งปีหลังนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันพุธกลางวันกันนะคะ สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงครึ่งปีหลังนะ บ่งบอกว่าคุณนั้นนะคะมีวิถีชีวิตนะคะที่ดำเนินเป็นไปตามแบบแผนของคุณนะ ราบเรียบนะคะ ไม่หวือหวาไม่โดดเด่นนะ เอ่อดูอาจจะออกธรรมดาปกตินะคะ เป็นวิถีที่คุณนั้นน่ะคุ้นชินประหนึ่งว่ามันเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวัน ตื่นเช้ามาทำอะไรเย็นมาทำอะไรเป็นแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ แต่คุณนั้นน่ะสนใจเรื่องของด้านศาสนาปรัชญา เอ่อเชื่อในเรื่องของการทำบุญบาปกรรมนะคะ บางคนมีความสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ถือศีล นะคะ กินเจ นะ และรวมถึงมีโอกาสได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอ่อส่วนตัวคุณนั้นนะคะ คุณต้องการความเป็นส่วนตัว นะคะ คุณต้องการความเป็นส่วนตัวและหาที่พึ่งนะคะ เพื่อมายึดเหนี่ยวจิตใจนะ คุณมีโชคลาภเรื่องของการเดินทางนะคะ ยามใดที่คุณมีปัญหานะ คุณจะมีที่ปรึกษาที่ดีค่ะ มีคน คอยพูดคุยกับคุณนะคะ มีคนคอยให้ความช่วยเหลือคุณและที่สำคัญในทางตรงกันข้าม เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครก็ตามมีปัญหา นะคะ ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าคุณไหวคุณก็พร้อมจะช่วยเหลือเขาเช่นกัน นะคะ ข้อแนะนำหน้าไพ่บ่งบอกว่าการช่วยเหลือของใครนั้น การช่วยเหลือใครหรือใดๆก็ตามเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่คุณต้องดูด้วยว่า ช่วยได้แต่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 อย่าถึงขั้นกับทำให้ตัวเองเดือดร้อน และรวมถึงอย่าช่วยใครจนกลายเป็นการสร้างนิสัย ให้เกิดความเห็นแก่ตัว นะคะ ใครที่มีบุตรบริวารนะคะ บุตรบริวารถือว่าดีนะ พึ่งพาได้ แต่คุณก็ต้อง บอกไว้นิดนึงว่ามันก็จะมีสภาพตามวัยของเขา มีซนบ้างนะคะ ดื้อบ้างเป็นธรรมดา และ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 เรื่องราวของบุตรบริวารนะคะ ณ ตอนนี้นะ ครึ่งปีหลังเนี่ย จะเป็นครึ่งปีหลังที่อยู่ในช่วงของการเติบโต การเริ่มต้นและรวมถึงการกำลังที่เขาเหล่านั้นจะก้าวไปสู่การพัฒนาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเงินบ้างดีกว่าเนาะ ในเรื่องของการเงินของคุณได้เมจิเชียนนะคะ บ่งบอกว่าการเงินของคุณนั้นนะ คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ มีทักษะการหาเงินที่ดี มีหัวทางด้านการหมุนเงิน หาเงินหมุนเงินเก่งนะคะ บางคนสามารถหารายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง การเงินของคุณนั้นนะคะ รู้เลยว่าทรงคุณนั้นนะคะคุณจะงกกับตัวเอง กับตัวเองนะยังไม่ต้องซื้อก็ได้เอาไว้ก่อนก็ได้แต่นะอันนี้คืองกกับตัวเองนะแต่กับเรื่องของคนอื่นบุตรบริวารนะเช่นเช่นบุตรบริวารคนในบ้านคนในครอบครัวเอาเลยจ้าซื้อเลยจ้าเปเลยจ้าพร้อมให้ คุณพร้อมสละได้กับตัวเองแต่ กับคนอื่นคุณพร้อมเปย์พร้อมจ่ายพร้อมให้นะคะเพื่อคุณที่คุณรักนะภาระการเงินนะคะภาระการเงินมีไหมคำตอบว่าต้องบริหารหน่อยนะเพราะว่าใครก็ตามที่มีภาระเรื่องการเงินคุณอาจจะต้องมีการวางแผนให้ดี มีการตัดแบ่งตัดใช้ตัดจ่ายเหมือนเค้กก้อนหนึ่งรายได้ของคุณนั้นนะคะเมจิเชียนก็จริงเล่นและแปรธาตุนะความหมายก็คือว่ามันค่อนข้างผันผวนมีเข้ามาไหมคำตอบว่ามีนะคะคำตอบว่ามีมีและมากกว่าหนึ่งช่องทางแต่ตัวเลขเรื่องของการเงินได้สี่ หก ห้าดูภาวะการเงินนะคะหก สี่ ห้า สี่ หก ห้าจะอยู่ราวๆนี้แปลว่าภาวะการเงินของคุณจะมีบางจังหวะที่มันมีความผันผวนนะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินก็ต้องมีการไตร่ตรองให้ดีก่อนเนาะไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะมีเกณฑ์ ได้มาและก็มีเกณฑ์เสียไปและให้ระวังมีเกณฑ์จะเสียเงินไปแบบไม่ได้อะไรมาเลยมีภาวะจำใจจ่ายนะบางคนมีโปรเจกต์นะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆดีๆมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีในเรื่องการสร้างรายได้และรวมถึงและรวมถึงและรวมถึงมีโครงการอยากทำบุญบางคนมีความรู้สึกว่าถ้าหากได้ก้อนใดก้อนหนึ่งมานะคะก็อยากจะแบ่งปันอยากจะบริจาคอาจจะไม่ใช่เงินทองก็ได้นะในกรณีอาจจะไม่ใช่เงินทองก็ได้นะการแบ่งปันการทำบุญการบริจาคอาจจะไม่ใช่เงินทองก็ได้นะคะอาจจะเป็นความรู้อาจจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของคุณเลยคุณก็พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะทำบุญพร้อมที่จะสละได้นะคะการเงินใครที่อยากจะลงทุนนะคะต้องดูให้ดีนะมีภาวะเสี่ยงพอสมควร มีภาวะเสี่ยงพอสมควรนะคะนะต่อมาในเรื่องของการงานนะคะ การงานได้ห้าเหรียญนะคะบ่งบอกว่าการงานนะดูทรงแล้วหน้าตาสีหน้าแววตาบริบทในหน้าไพ่นะบ่งบอกว่าการงานของคุณนั้นดูเหมือนมีความกังวลในเรื่องของงานนะคะคุณมีความรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้นะคะเริ่มรู้สึกละเริ่มมีความรู้สึกว่าการ งานของคุณมันเริ่มไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อนเริ่มรู้สึกว่าเหมือนทำแล้วมันไม่คุ้มเลย บางคนมีภาวะถูกลดเงินเงินเดือน นะคะถูกลดเงินเดือนถูกปลดเอ่อหรือหรือหรือนะมีการสลับไปทำงานเจ็ดวันทำงานสองวันพักสามวันหรือทำงานสามวันพักสองวันสลับกันไปสลับกันมาในเรื่องของการทำงานเหล่านี้ค่ะมันมีอารมณ์หลากหลายเลยนะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงานอยากหางานใหม่ นะคะส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขตัวเงินอันนี้ต้องระวังนะคะระวังจะจะเกิดความผิดพลาดนะคะระวังจะเกิดความผิดพลาดต้องดูให้ถ้วนถี่ถี่ถ้วนไม่งั้นคุณอาจจะต้องมาชดใช้ได้ในภายหลังนะส่วนใครที่ทำการค้าขายหรือมีกิจการเป็นของตัวเองภาวะการงานของคุณค่อนข้างซึมๆซบๆนะคะบางวันก็กำไรบางวันก็ขาดทุนสรุปมวลรวมและถัวเฉลี่ยกันแล้วบางครั้งดูไม่คุ้มเลยบางเดือนดูไม่คุ้มเลยนะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแผนการค้าปรับเวลาการทำงานปรับเวลาเปิดปิดร้านหรือปรับรูปแบบการขายใหม่ๆบางคนมีภาวะเปิดเปิดปิดปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอย่างนี้เป็นต้นนะจากหน้าไพ่นะได้แนะนำ นะคะแนะนำในกรณีใครที่ทำค้าขายนะแนะนำว่าให้คุณลองมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆอะค่ะไม่ให้เกิดความจำเจหรือมีมุมมองใหม่ๆสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆอาจจะทำให้คุณนั้นมีแรงกระตุ้นหรือมีไอเดียในการทำงานนั้นมากขึ้นก็ได้นะส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวิชาการ หรือข้าราชการ กลุ่มนะกลุ่มพวกหมอแพทย์ นะคะพยาบาลครูบาอาจารย์มีแนวโน้มจะก้าวหน้ามีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่มีโอกาสขยับขยายหน้าที่การงานของตนเองตามลำดับขั้นนะคะเป็นช่วงของการทำผลงานต้องเร่งทำผลงานนะคะช่วงแรกในการทำผลงานอาจจะติดติดขัดขัดหน่อยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยนายนายเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออยากอยากทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะแต่ถ้าคุณรักที่จะก้าวหน้ารักที่จะประสบความสำเร็จต้นต้นอืดๆสักหน่อยแต่ก็ฮึดฮึดกันหน่อยแล้วกันนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะ ได้ The Star ด้วยนะ The Star สองถ้วยนะคนโสดไม่เหงานะคะมีคนเข้ามาพูดคุยนะก็แนะนำว่าลองคุยไปก่อนเรื่อยๆก็ได้นะอาจจะเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องไปก่อนและค่อยๆศึกษานะคะนิสัยใจคอกันดูถ้าใช่ก็ตกลงถ้าไม่ใช่ก็ safe zone คือคำว่าเพื่อนนะคะส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนน่ารื่นรมจะมีงอนกันบ้างล่ะไม่เข้าใจกันบ้างล่ะรำคาญกันบ้างล่ะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นต้องทิ้งกันนะคะส่วนในมุมของสุขภาพนะสุขภาพให้ระวังเรื่องของระบบเลือดเส้นประสาทมือแขนขากล้ามเนื้อ ช่องท้องการอักเสบบางรายมีเกณฑ์ต้องพบหมอนะคะบุตรบริวารคนในบ้านคนในครอบครัวให้ระวังเรื่องของขาเข่าเท้า นะคะขาเข่าเท้านะอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะดูแลตัวเองกันนะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันไว้เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าและก็สัปดาห์ต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ